พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาอ้าวไม่มีน้ำนมน้ำนมแห้งเนี่ยนะครับ
อืมเออน้ำนมใช่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากจะให้ลองทานยาตัวนี้นะครับชื่อว่ายาประสะน้ำนม นะครับเพราะฉะนั้นยาตัวนี้ จะมีสรรพคุณก็คือ จะไปทำให้น้ำนมของมารดาเนี่ยสะอาดนะฮะเพราะฉะนั้นจะมีคุณค่า
อืม
ทางนมเนี่ยสูงนะครับคุณค่าทางอาหารเนี่ยดีมาก
ค่ะอืม
เพราะฉะนั้น ยาประสะน้ำนมเนี่ยก็จะทำให้นมแม่เนี่ยนะครับ มีคุณภาพดี
อืม
ให้นมบุตรได้ดีนะครับ
อ๋อให้นมบุตรได้ดีค่ะอืม
ครับ
อย่างนอกจากผลิตภัณฑ์ของ อุทัยประสิทธิ์แล้วอย่างเงี้ยของทางบริษัทก็คือมีรับบริการอย่างอื่นใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
เรามีรับบริการอย่างอื่นเช่น
ค่ะ
ในส่วนที่ว่าผู้ที่สนใจ นะครับอยากจะ ทำแบรนด์เป็นของตัวเองสมมติว่าเกิดว่าถ้าคุณมีสูตรยามีอะไรเนี่ย
ค่ะอือฮึ
เข้ามาปรึกษากับเราได้ครับ
อือฮึ
นะเข้ามาปรึกษากับเราว่าอยากจะทำยังไง แล้วคุณให้ทางเราผลิตให้ทางเราขออนุญาตทะเบียนยาให้นะครับแล้วเราจะผลิตให้นะครับโดยเป็น
ค่ะ อือฮึ
ในชื่อของคุณในแบรนด์ของคุณแล้วคุณก็เอาไปจัด จำหน่าย
อือฮึตรงส่วนนี้คือเรามีโรงงานผลิตใช่ไหมคะ
ครับเรามี
แล้วมี
โรงงานผลิตที่ได้มาตรฐานนะครับตอนนี้เรากำลังอยู่ในกระบวนการยื่นขอ
อืม ค่ะ
GMP อยู่ครับ นะฮะแล้วเราก็สามารถจะ
ค่ะ
ทำให้ท่านได้ ความประสงค์ทุกอย่างไม่ว่าจะบรรจุเป็นขวดแบบนี้ถ้าท่านไม่ชอบขวด
อือฮึ ค่ะ
เหลี่ยมท่านจะชอบขวดกลมก็ได้นะครับ
อือฮึ
หรือไม่งั้นจะใช้เป็นส่วนในแผงบิสเตอร์แบบนี้เพื่อการพกพาได้สะดวกนะฮะ
อ๋อ อืม
หรือจะแล้วแต่ครับมีอะไรก็เข้ามาคุยกันปรึกษากันนะครับ
ค่ะ แล้วอย่างสมุนไพรของอุทัยประสิทธิ์มีจำหน่ายที่ไหนบ้างคะของ
ในส่วนถ้าในส่วนปราจีนบุรีเนี่ยนะครับเราก็จะมี
ค่ะ
ร้านฮงแซ นะครับร้านบรรเจิด ตลาดล่าง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ร้านแสงสว่าง ที่สถานีรถไฟนะครับแต่ในส่วนที่จันทคาม
อืมค่ะ
ก็จะมีร้านศรีกิจ นะครับ
อือฮึ
ก็ส่วนมากเราก็จะวางตามร้านขายยาทั่วไป
ค่ะ
นะครับส่วนใน กรุงเทพ ก็จะมีชั้นใต้ดินของ ชื่อว่าร้านสบายใจ นะจะมีที่พาราไดซ์ห้างพาราไดซ์นะครับห้างฟิวเจอร์และห้างแฟชั่นครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ในส่วนของสันติอโศก
อืม ค่ะ
นะครับก็จะมีตรงนั้นเยอะครับ
แล้วสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจผลิตภัณฑ์ของอุทัยประสิทธิ์อย่างเงี้ยค่ะ สามารถติดต่อสอบถามได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ เนี่ย
ติดต่อสอบถามได้ที่ผม
ค่ะ
คุณถวันได้เลยนะครับ
ค่ะฝากเบอร์โทร
ครับ
ค่ะ
เบอร์ 037
ค่ะ
403 964 นะครับ
อือฮึค่ะ
ทวนอีกครั้งนะครับ 037 403 964 นะครับ
อือฮึ ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะครับก่อนจะจบรายการก็คือ
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าอากาศเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะมาก ไข้หวัดกำลังระบาด
อือฮึ
แล้วไข้หวัดก็จะเปลี่ยนสายพันธุ์ไปเป็นไข้หวัดนกนะฮะ เพราะฉะนั้นอาการไข้หวัดนกเนี่ย ผมยอมรับเลยสิ่งที่สามารถที่จะต่อต้านไข้หวัดนกได้ ก็คือมีฟ้าทลายโจร
อืม
นะครับยาฟ้าทลายโจรเนี่ยคุณจะกินสดก็ได้จะเอามาต้มกินก็ได้นะครับหรือจะกินถ้าไม่สะดวกทานเป็นเม็ดแคปซูลก็ได้
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นยาฟ้าทลายโจรเนี่ย สามารถจะป้องกัน ให้เราพ้นจาก ไข้หวัดนกได้ แต่ห้ามเกิน รับประทานเกิน7วันนะครับพอทานถึง7วันเสร็จปุ๊บ
อืม
เราควรจะหยุดพักสัก5วันนะครับแล้วก็ทานต่อถ้าเกิดอาการถ้าไม่มีอาการก็ครับใช่
อือฮึ อ๋อ ให้มีเว้นช่วงด้วยใช่ไหมคะ อือฮึ
ครับ นะขอฝากเอาไว้แค่นี้ครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณถวัลย์บุญภักดีมากนะคะที่กรุณามาให้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรกับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์
สมุนไพรชนิดใดที่มีสรรพคุณช่วยในการต่อต้านเชื้อไข้หวัดนก A หญ้าหนวดแมว B ฟ้าทะลายโจร
ท่านที่เป็นสมาชิก PTV Cable สามารถร่วมสนุกได้โดย ส่ง SMS คำตอบมาได้ที่หมายเลข 0896915870 ผู้โชคดีที่ตอบถูก 5 ท่านแรกจะได้รับของรางวัลจากทางรายการ